ลงทุนศาสตร์ PODCAST ที่จะปลุกความเป็นนักลงทุนในตัวคุณ สนับสนุนโดย thaivi สมาคมนักลงทุนเน้นคุณค่าประเทศไทย สารานุกรมหุ้นรายตัวของประเทศไทยที่ก่อตั้งมาตั้งแต่ปี 2002 แหล่งรวบรวมความรู้รอบด้านเกี่ยวกับหุ้น เหมาะทั้งมือเก่ามือใหม่ สมัครวันนี้ทดลองใช้ฟรี 1 เดือนเต็ม และพิเศษสุดกำไรทุกบาททุกสตางค์มอบให้การกุศล แค่ร่วมมาเป็นส่วนหนึ่งของ thaivi ก็ได้ทั้งความรู้และได้แบ่งปันให้กับสังคม สมัครสมาชิกเลยได้ที่ www.thaivi.org
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการลงทุนศาสตร์ PODCAST รายการที่ชวนทุกคนพัฒนาความรู้ด้านการเงินและการลงทุนไปด้วยกันสัปดาห์ที่แล้วนะครับหลายคนบอกว่าโอ้โหเชิญพี่หลินมาได้ประโยชน์มากอันนี้เป็นความมโนของผมเองนะครับเพราะเราอัดติดกันนะครับอันนี้เป็นการตื่นเต้นว่าเอ๊ะเราเดาว่าคนน่าจะคอมเมนต์ว่าอะไรนะครับ
เป็นล่วงหน้า ครับผม
อ่ะนะครับยังไงก็คือผมเชื่อว่ามันต้องมีประโยชน์เพราะว่าทั้งพี่บอลนะเทปก่อนหน้าทั้งพี่หลินที่ผมฟังด้วยตัวเองในเทปที่แล้วเนี่ยผมก็ได้ประโยชน์ด้วยตัวเองอ่ะคือฟังเองยังได้เองเนอะก็เชื่อว่าคนฟังจะได้ประโยชน์ด้วยนะครับวันนี้เรายังอยู่กับพี่หลินนะครับนายกสมาคมนักลงทุนเน้นคุณค่าประเทศไทยครับสวัสดีครับพี่หลินสวัสดีครับป้าน
อืม
สวัสดีครับเบสสวัสดีครับปั้น
สวัสดีครับ
สวัสดีครับแล้ววันนี้นะครับเราอยากจะคุยกันในเรื่องปัจจุบันบ้างเพราะว่าหลาย
ครับ
อืม
คนเนี่ยนะครับตั้งแต่พี่บอลมาแล้วหลายคนบอกว่าอยากจะฟังเรื่องราวเกี่ยวกับหลักการเลือกหุ้นแบบ ชัดๆเลยว่าพี่คนนี้มีหลักการการลงทุนอย่างไรเลือกหุ้นอย่างไรแนวไหนที่ชอบเทปนี้อยากจะทริบิวให้กับเรื่องของหลักการลงทุนแบบพี่หลินเลยนะครับอยากให้พี่หลินเล่าว่ามีการหลักการลงทุนยังไงบ้างแล้วเดี๋ยวเพราะผมสงสัยอะไรผมกับป้านอาจจะช่วยถามในจุดที่อาจจะเป็นมือใหม่ยังสงสัยอะไรเงี้ยครับเดี๋ยวอยากให้พี่หลินเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ก็หลักการลงทุนเนี่ยจริงๆแล้วมันเปลี่ยนตลอดเนาะอย่างเทปที่แล้วเนี่ยพี่ก็เปลี่ยนมาตั้งแต่สมัยที่ทำ
ครับ
Excel มองปันผลเป็นหลักเนี่ยเริ่มมาดูธุรกิจที่เราเข้าทรงเราอ่ะคือธุรกิจที่เราแบบเข้าตามสูตรปีเตอร์ลินอะไรเงี้ยคือสูตรปีเตอร์ลินนี่คือแบบธุรกิจที่แบบ
อืม ครับ
เราเห็นอนาคตชัดมากๆคือ
อืม
เราเห็นเลยว่าเฮ้ยมันจะต้องเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยมันจะต้องขยายสาขามันมีสาขาเท่านี้มันต้องขยายไปเท่านี้เมื่อก่อนแรกๆซื้อแบบตัวอย่างนะโฮมโปรเงี้ยเมื่อก่อนมีแบบ แรกสุดคือ4สาขาแต่พี่ซื้อไม่ทันพี่ก็ซื้อประมาณสัก 70-80 สาขาอะไรเงี้ยคือมันก็ต้องมีมากกว่านี้อะไรเงี้ยนะครับคืออันนี้เป็นช่วงที่แบบเราใช้วิชา จากหนังสือเนี่ยเอามาหาหุ้นเลยก็คือว่า ตอนนั้นน่ะเป็นอะไรที่คนไม่สนใจด้วยกลุ่มเนี้ยก็เหมือนกับว่าในช่วงแรกเนี่ยเหมือนกับที่พี่เล่าให้ฟังว่าอาจารย์นิเวศช่วงแรกอ่ะคือท่านก็ยังไม่ได้แบบพูล่าในเหมือนในช่วงนี้อะไรเงี้ยเหมือนในปัจจุบันนี้คือคนที่เข้าไป เรียนรู้จากแกก่อนเนี่ยเราก็เลยได้วิชาไงเราก็เลยเอาวิชาเนี้ยไปลงทุนหุ้นที่อยู่ใน sector เนี่ยรวดเลยก็คือชุดแรกที่ลงทุนเนี่ยก็เป็น ใช้ชุดวิชาเนี้ยในการลงทุน
ครับพี่
ใช้ชุดวิชาเนี้ยในการลงทุนแล้วมันก็
อืม
ไม่ได้ยากเลยเนาะคือมันก็ว่าขอให้เรามีชุดวิชาความรู้ก่อนแล้วเราเจาะลงไปให้มันลึกกว่าคนอื่นแต่ว่าพี่บอกตรงนะสมัยก่อนเนี่ย same store sales growth เนี่ยก็ไม่มีใครรู้จักสมัยยุคแรกเนาะ
อืม
อืม
คือสมัยก่อนเนี่ย สมัยนี้ทุกคนพูดบอกว่าต้องการหุ้นเติบโต ผู้คนพูดแบบประโยคนี้เนาะแต่สมัยนั้นนะเชื่อไหมว่าคำนี้ไม่มี คือคำนี้มันไม่ใช่ว่า
อ๋อ
คำนี้มันไม่ใช่ว่าทุกคนบอกว่า คือทุกคนไม่ได้บอกมองเห็นว่าการเติบโตที่มีคุณภาพการเติบโตที่เติบโตอย่างต่อเนื่องอ่ะมันคือสิ่งที่มีคุณค่ามากๆในสมัยยุคแรกคือสมัยยุคนี้ทุกคนรู้หมดแล้ววิชาเนี้ยวิชาที่คนรู้หมดแล้วเนี่ยพี่เลยบอกว่าวิชาที่คนรู้หมดแล้วมันก็ใช้ได้ผลน้อยลงยากขึ้นนิดนึงเนาะ
อืม ครับอืมอืม
หุ้นค้าปลีกปัจจุบันมันก็เลยเทรด ใน PE ที่แพงขึ้นกว่าเดิมนะครับดังนั้นนะตอนนี้คือช่วงแรกพี่ก็ใช้วิชาเนี่ยในลงทุนหุ้นกลุ่มนี้แล้วเราก็ขยายความรู้เนี่ยไปอุตสาหกรรมอื่น
มีสูงอืม
ในช่วงเวลาหนึ่งอ่ะที่ทำให้เราได้เรียนรู้เลยนะก็คือช่วงเวลาซับไพรม์ที่พี่พูดมาจากเทปที่แล้ว คือซับไพรม์เนี่ยเอาจริงๆแล้วเนี่ยคือมันเป็น ช่วงเวลาที่พี่เนี่ยเก็บเกี่ยว ไอเดียความคิดมาได้ค่อนข้างเยอะเลยเพราะว่าทุกครั้งเนี่ยในสมัยก่อนเนี่ยที่พี่ลงทุนเนี่ยพี่จะจด log sheet ในการเทรดพี่แต่ปัจจุบันไม่ได้ทำละขี้เกียจทำ <laughs> ต้องยอมรับแต่สมัยก่อนเนี่ยพี่มี Excel พี่ จดทุกล็อกเลยนะพี่ซื้อนี่100หุ้นซื้อนี่500หุ้น1,000หุ้นซื้อเพราะอะไรจดข้างหลังจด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 แล้วพี่กลับไปนั่งอ่าน
อืม
ไอ้ subprime อ่ะพี่เห็นเลยรู้ว่าเห็นว่าตัวเองเนี่ย control ความคิดตัวเองไม่ได้เลยคือตอนนั้นกลัวมากเลยนะ
อืม
คือตอนนั้นอ่ะ จำไว้ว่า วิกฤตอ่ะจะมาต่อเมื่อเรามั่นใจถึงขีดสุดเพราะพี่บอกว่า 3-4 ปีแรกพอมันเข้าทรงปุ๊บอ่ะพี่ก็ลงทุนกระจายความรู้ตัวเองละกระจายไปหมดเลยหุ้นตัวนั้นดีใช่ไหมก็ลงทุนหุ้นตัวนี้ดีใช่ไหมก็ลงทุนหุ้นในพอร์ตมีเยอะมากเป็น10กว่าตัวเป็นเยอะจากเยอะกว่าจากชุดแรกอ่ะคือเดิมทีพี่ซื้อ
อืมอืม ครับ อืมอืม
6-7 ตัวก็ซื้อมาเป็น10กว่าตัวแล้วเมื่อใดก็ตามนะพี่สังเกตนะพอมั่นใจมากๆซื้อหุ้นชุดใหญ่มากๆเนี่ยเมื่อนั้นเนี่ยวิกฤตก็จะมา แล้วพอวิกฤตมาเนี่ยตอนนั้นพี่รับมือไม่ได้ไม่ค่อยได้เพราะว่าเราไม่รู้ไงเราไม่มีประสบการณ์ในการ รับมือนะ
อืม
เราก็ถือทนทนไปอะไรเงี้ย ถึงขั้นบางครั้งอ่ะปิดจอด้วยไม่ดู บาปที่รุนแรงที่สุดอ่ะของนักลงทุนคือปิดจอหรือว่าเวลาที่หุ้นลง ห้ามทำ
อืม
อืม
หุ้นลงนะคุณต้องเปิดจอ คุณต้องมองหาโอกาสตอนหุ้นลงไอ้หุ้นขึ้นน่ะคุณไม่ต้องไปดูมันไม่ต้องไปดูหุ้นขึ้นแต่หุ้นลงอ่ะคุณต้องไปดูเพราะว่าโอกาสมันอยู่ในนั้นแล้วก็แต่ตอนนั้นพี่แทบจะไม่ขยับเลยนะพอร์ตอ่ะคือแทบจะไม่ได้ทำอะไรกับมันมากเลยเพราะแบบโอ้โหเห็นแล้วตัวนี้ลง
ครับ อืม อ่า
40% ตัวนี้ลง 50% ตัวนี้ลง3คือไม่รู้ทำอะไรอ่ะคือไอ้ตรงนั้นอ่ะประสบการณ์ตรงนั้นอ่ะ จริงๆแล้วเอามาใช้ในวิกฤตคราวนี้เยอะมากเพราะว่ามันเป็นวิกฤตครั้งที่สองที่เจอจริงๆมันมีระหว่างทางนะวิกฤตน้ำท่วมวิกฤตอะไรก็ได้ใช้ตลอดก็คือว่าเฮ้ยช่วงเวลาวิกฤตเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่เราจะต้องเข้าไป
อืม อืม
participate แล้วจริงๆแล้วเนี่ย เราจำเป็นจะต้องเตรียมตัวก่อนวิกฤตจะมาด้วยซ้ำคือทุกครั้งเนี่ย
อืม
การเตรียมตัวก่อนวิกฤตจะมา พี่บอกไว้เลยว่า จะจำ subprime ได้เลยคือ subprime เนี่ยหุ้นตัวเล็กของพี่อ่ะขายไม่ได้ หุ้นตัวกลางขายไม่ได้ไม่มี volume
อ่าติดสภาพคล่อง
ติดสภาพคล่องใช่ดังนั้นทุกครั้งเนี่ย
อืม
ครั้งเนี่ยพี่สบายมากเลยวิกฤตที่ผ่านมาเนี่ย คือพี่ก็มีตัวใหญ่ของพี่อยู่ พอวิกฤตมา มันลงมา 30% ไม่สนใจอ่ะขายก่อนเลยคือขายเพื่อเราไปซื้อแล้วทันทีพี่ขายนะพี่ไม่ขายแล้วก็ไม่ขายแล้วเก็บเงินสดนะ พี่ไม่ทำอย่างนั้นขายปุ๊บเนี่ย อีกไม่กี่วันหรือไม่กี่อาทิตย์อาทิตย์หนึ่งต่อมาเนี่ยพี่ก็จะซื้อหุ้นที่แบบคิดว่า มัน
มันถูก
upside มันดีขึ้นอะไรเงี้ยเนี่ยมันคืออันนี้คืออีกชุดวิชาหนึ่งนึกออกปะมันมีชุดวิชาแต่ละชุดวิชาที่เราสะสมมาเรื่อยๆชุดวิชาแรกชุดวิชาในการดูหุ้นค้าปลีก ชุดวิชาที่สองเป็นชุดวิชาในการรับมือกับวิกฤต แล้วก็ชุดวิชาที่สามเนี่ยหุ้นโรงพยาบาลในยุคแรกเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเป็นหุ้นที่ ไม่มีคนพูดถึงเหมือนกันนะคืออันเนี้ยเป็นหุ้นที่แบบมันไม่มีใครพูดถึงหุ้นโรงพยาบาลเลย
ครับ
ตอนนั้นนะพี่เข้าไปดูใช่ไหมพี่ก็ดูเฮ้ยหุ้นโรงพยาบาลเฮ้ย PE มันเหมือนกับ มัน feeling เดียวกับเราซื้อหุ้นค้าปลีกในยุคแรกเลย
อืม
ก็คือ feeling คือว่า PE แพงนิดนึงแต่คุณภาพค่อนข้างดีแล้วก็มีการขยายสาขาด้วย
มองเห็นอนาคต
ใช่
อืม
visibility ค่อนข้างดีเฮ้ยหุ้นมันขยายสาขาแล้วหุ้นมันก็ใช้ pattern ในการขยายสาขาแบบเนี้ยในการเติบโต แล้ว PE มันก็เทรดลงมาเมื่อก่อนหุ้นโรงพยาบาลจะเทรดประมาณ PE 20-30 เท่านะตั้งแต่นานมาแล้วนะ
อืม
แต่ว่ามันเคยลงมาในช่วง subprime อยู่ช่วงหนึ่ง มันเหลือ PE 15 10 15 เท่าอย่างเงี้ยเงินใหม่พี่ก็ซื้อหุ้นโรงพยาบาลอย่างเดียวในช่วง subprime พี่จำได้พี่ซื้อโรงพยาบาลกรุงเทพแบบ10
อืม
กว่าบาทอะไรเงี้ย15แต่ว่าในตอนนั้นคือเท่ากับบาทกว่าบาทเท่ากับบาทหนึ่งในภาปัจจุบันบาทกว่าๆอะไรเงี้ยบาท60ตังค์70 80ตังค์ไล่ซื้อไปเรื่อยๆจนถึง20จนถึง2บาทอะไรเงี้ย คือเนี่ยตอนนั้นนะพี่ก็แบบ ขยายความรู้ไงหุ้นโรงพยาบาลมันก็ดีไว้มันก็ pattern แบบเนี้ยเราก็ขยับมาที่ชุดความรู้ของหุ้นโรงพยาบาลเนี่ยมันก็เป็นอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเนี่ย เราก็หาชุดความรู้ใหม่ๆหากลุ่มที่เราถนัดเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับแต่ว่าอย่างว่านะคือ มาพอถึงจุดหนึ่งอ่ะ เราก็หยุดเหมือนกันนะครับคือพี่ต้องเล่าให้ฟังว่าพี่ก็ไม่ได้แบบว่า มีช่วงเวลา17ปีที่สวยหรูยาวตลอดเงี้ยมันมีแบบ bumpy อ่ะมันมีช่วงเวลาที่เรารุ่งเรืองแล้วก็เราก็โดนตกลงมาจาก subprime แล้วเราก็กลับไปเรียนรู้ใหม่แล้วเราก็รู้สึก happy กับความสำเร็จในยุคนั้นแล้วมันก็เหมือน status quo อ่ะที่เราไม่ได้ทำอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็นิ่งมาช่วงหนึ่งเหมือนกันครับ ประมาณนี้
อยากจะถามพี่หลินว่าอันนี้ส่วนตัวเนอะในช่วงซับไพรม์อะครับพี่มันเกิดอะไรขึ้นบ้างแล้วมันรุนแรงแค่ไหนแล้ว พี่หลินได้หมายถึงว่าเมื่อกี้พี่หลินบอกว่าช่วงซับไพรม์เนี่ยพี่หลินแบบรับมือได้ไม่ค่อยดีเลยหุ้นลงก็ไม่ได้ค่อยได้ซื้อไม่ค่อยอะไรเงี้ยแล้วตอนที่มันฟื้นขึ้นมาเนี่ยครับพี่หลินได้ซื้อหุ้นช่วงถูกๆที่มันแบบราคาต่ำๆหรือเปล่าหรือว่าพี่หลินได้ตักตวงผลประโยชน์จากซับไพรม์ด้วยหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ
อ๋อเราได้ซื้อครับคือเงินใหม่ของพี่เนี่ยก็เข้าไปซื้อตลอดแต่ว่าโชคไม่ดีตรงที่ว่าตอนที่พี่ ไปอยู่ที่ ช่วงซับไพรม์อ่ะคือพี่ไปช่วงเป็นช่วงที่พี่เรียนต่อ คือมันดังนั้นอ่ะมันก็จะไม่ใช่อารมณ์ที่แบบมีเงินใหม่ไปเติมอะไรเงี้ย คือดังนั้นอ่ะเงินมันก็คืออยู่ตรงนั้นแหละมันก็ต้องไปวนอยู่ตรงนั้นอ่ะแต่ถ้าเกิดว่ามาถึงบอกไงโอกาสมันมีไว้สำหรับ วิกฤตมันมีเป็นโอกาสสำหรับคนที่มีเงินเท่านั้นอะไรเงี้ยคือวิกฤตไม่ได้มีเป็นโอกาสสำหรับคนที่อยู่ในตลาดหุ้นอยู่แล้วอะไรเงี้ยคือดังนั้นอ่ะตรง พี่ไม่ได้มีเขาเรียกว่าไม่ได้มีโอกาสในการเอาเงินใหม่เข้าไปอัดเข้าไปเติมในช่วงนั้นแล้วเราก็ไม่มีความกล้าด้วยพูดตรงเราก็ไม่มีความกล้าแบบว่า บอกคนอื่นแล้วกันตอนนั้นก็บอกใครอ่ะบอกพ่อแม่เลยบอกว่าเฮ้ยให้โอกาสนะนี่คือโอกาสซื้อดีกว่าอะไรเงี้ยเราก็บอกว่า เฮ้ยมันแค่นี้เราก็หนักพออยู่แล้วถ้าซื้อเพิ่มเข้าไปอีกมันจะกลัวหนักกว่านี้ไงนึกออกไหมครับคือดังนั้นน่ะ
อืม
แทบจะที่ว่าประโยชน์ที่ได้จากมันน่ะ ในการเติมเงินน่ะแทบจะไม่มีเลยผมเรียกว่าแทบจะไม่มีเลยอะไรเงี้ยครับ
อืม พี่หลินครับปั้นอยากรู้เพิ่มว่าคราวที่เกิดซับไพรม์เนี่ยพี่หลินบอกว่าพี่หลินไม่ได้เตรียมตัวไม่ได้มีแผนการรับมือทีนี้อยากรู้ว่าจากประสบการณ์ในวันนั้นนะพอมาถึงช่วงวิกฤตใหญ่ครั้งเนี้ยล่าสุดเลยคือโควิดพี่หลินน่ะ รู้ว่าจะเกิดวิกฤตโควิดไหมแล้วมีวิธีการรับมือก่อนหน้านั้นยังไงมีแผนรับมือยังไงบ้างลองเล่าให้ฟัง
ก็ เราไม่รู้หรอกนะว่ามีวิกฤตโควิดหรือเปล่าแต่เราก็รู้อยู่แล้วคุ้นๆอยู่แล้วมันจะต้องมีวิกฤตเกิดขึ้น
อืม
อะไรก็ตามแน่นอนแต่จริงๆแล้วไม่ใช่เฉพาะโควิดแล้วก่อนหน้านี้มันก็มีวิกฤตต่อมาต่อเนื่องแต่ว่า action มันเปลี่ยนมากๆอ่ะคือโควิดรอบนี้มันเกิดขึ้นปุ๊บเนี่ยพี่
อ่าอ่า อืม
กางเขาเรียกว่ากางพอร์ตมาเลยแล้วก็ กางหุ้นมาทั้งหมดเลย และ
อืม
คราวนี้เป็นสิ่งที่แตกต่างจากครั้งก่อนๆโดยตรงที่ว่า พี่ไม่ได้กางเฉพาะหุ้นไทยละคราวนี้
อืม
เพราะว่า เฮ้ยเราบอกว่าเฮ้ย โอกาสครั้งเนี้ยมันเป็นโอกาสระดับ global อ่ะมันเป็น
อ่าอ่า
global pandemic มันคือ pandemic
ครับอืม
คือเราอ่านข่าวทุกวัน ว่ามันเป็นวิกฤตระดับโลกอะไรเงี้ยดังนั้นเนี่ยถ้ามันเป็นวิกฤตระดับโลกเราก็ไม่ควร
อืม
จะดูเฉพาะพอร์ตในประเทศไทยไม่ควรเฉพาะหาโอกาสในประเทศไทย
ครับ
ตอนที่โควิดรอบเนี้ยพี่บอกเลยว่าพี่ เต็มพอร์ตตลอดเวลาอยู่แล้วคือสไตล์การลงทุน
อืม
อืม
พี่บริหาร การเจอวิกฤตไม่ใช่บริหารด้วยการมีเงินสดนะแต่บริหารด้วยการกระจาย portfolio ให้เหมาะสม กระจายสภาพคล่องให้ดีอะไรเงี้ยในหุ้นให้หุ้นอยู่ในอุตสาหกรรมที่หลากหลายคือโชคดีว่าหุ้นมันไม่อยู่ในอุตสาหกรรมที่โดนผลกระทบเยอะเกินไปคือมันก็มีบางตัวแหละที่โดนอยู่ในอุตสาหกรรมที่โดนผลกระทบโดยตรงไงพวกท่องเที่ยวอะไรเงี้ย แต่ว่า
อืม
รอบเนี้ย หุ้นตัวไหนเนี่ยที่พอขายได้อะ พี่ขายออกมาแต่ว่าในตอนที่ทันทีก่อนที่พี่จะขายหุ้นนะไม่ใช่ว่า อาจจะขายก่อนนะพี่หาโอกาสก่อนคือแล้วตอนนี้
อืม
กลางทุกโอกาสเลยแบบเอาทุกโอกาสมาตอนช่วงโควิดเป็นช่วงที่แบบทำงานหนักมากๆเพราะว่า
หนักมาก
เอาเข้าจริงๆอ่ะพี่รู้สึกว่า ช่วงที่เราต้องทำงานหนักคือช่วงที่เป็นวิกฤต อันนี้ประสบการณ์พี่สอนมาเลย
ครับ
ช่วงวิกฤตอ่ะเป็นช่วงที่คุณต้องทำงานหนักทุกวันเพราะว่านี่คือช่วงเวลาที่ดีที่สุดในการ หาโอกาสใหม่ๆในการลงทุน แล้วก็พอพี่กางมาปุ๊บพี่ก็มองเห็นเลยว่าเฮ้ย
อืม
ท่าไม้ตายท่าหนึ่งอ่ะที่เราสามารถ ลงทุนและได้ประสบความสำเร็จได้เนี่ย ก็คือท่าที่เราไปหาหุ้นที่มันได้รับผลกระทบแรงที่สุดแรงกว่าหุ้นที่เรา ถืออยู่อะไรเงี้ย พี่ก็ขายหุ้นหลายๆตัวเนาะตอนนั้นก็ขาดทุนเท่าไหร่อ่ะ สมมติโฮมโปรเงี้ยบอกได้เลยนะพี่ขายไปแล้วโฮมโปรเนี่ยมันเคยขึ้นไป17เนาะ พี่ขาย10 บาทอ่ะ
อืม
ถ้าเกิดในสมัยก่อนนะไม่ขายหรอกคือต้องกลับไป10
อืม
15ก่อนหรือ17ก่อนแล้วค่อยขาย17ขาย10แต่ขายก็ไปซื้อหุ้นในกลุ่มแบบที่มันได้รับผลกระทบหนักๆเนี่ยแล้วเราคิดว่า เราดูลักษณะแล้วเนี่ยเราเดา วิธีเราเดาตลาดแล้วเนี่ยเราคิดว่า มันมีโอกาส
ครับ
ที่มี upside ดีกว่า ก็ล่าสุดใช่ไหมครับคือพอเราเจอวิกฤตโควิดเนี่ย เราก็ใช้สิ่งที่เรา
อืม
skill อ่ะใช้ทักษะที่เรา เคยเรียนรู้มาจากวิกฤตครั้งก่อนๆคือทุกวิกฤตเนี่ยอย่างที่พี่เล่าให้ฟังไงพี่ทำ log sheet พี่จดบันทึกความรู้สึกตัวเองอ่ะ ดังนั้นวิกฤตคราวนี้มันก็เป็นวิกฤตที่เบาลงสำหรับพี่ใช่ป่ะแต่ว่าจุดที่แตกต่างอย่างหนึ่งคือว่า
ครับ อืม
เดิมทีเนี่ยเราอ่ะ universe ของเราอ่ะเราจะดูเฉพาะหุ้นไทยอะไรเงี้ย
ครับ
คือเราจะเฉพาะหาโอกาสเฉพาะหุ้นไทย แต่คราวเนี้ย
อืม
พี่ลองเปลี่ยนความคิดใหม่ซิอะไรเงี้ย เฮ้ยมันตอนนั้นมันอะไรเป็นอะไรมันนั้นเป็นแรงบันดาลใจให้เป็น universe นะเดี๋ยวนะพี่คิดนิดนึง คือ พี่ก็บอกเอ๊ะทำไมเอ๊ะเราทำไมเราต้องดูเฉพาะหุ้นไทยอะไรเงี้ยถ้าเราจะแก้พอร์ตอาจจะเป็นเพราะว่าเราหาหุ้นไทยที่ เราคิดว่า โอกาสมันน่าจะเป็นทั่วโลกมากกว่าคือพี่ว่า
เพราะว่าโควิดมัน pandemic ทั่วโลกด้วย
คือ อาจจะต้องทบทวนความคิดตัวเองในยุคนั้นเนาะแต่ว่าในเวลานั้นเนาะแต่ว่าเอาว่าเวลานั้นนะพี่บอกตรงพี่ทำงานหนักมากคือหลังจากที่เราไม่ได้ทำงานเป็นนักลงทุนที่หนักมาระยะเวลาหนึ่งเราก็ทำงานค่อนข้างหนักเราก็สมัครทุกอันเลยคือสมัครข้อมูลทุกอันอ่านข้อมูลทุกสำนักข่าวเปิดใจไปดูหุ้นทั้งหมดอะไรเงี้ย
อืม ครับ อืมอืม
เราก็เลยเห็นว่าเฮ้ยมันมีหุ้นบางกลุ่มที่แบบมีผลกระทบค่อนข้างแรงอะไรเงี้ยแล้วเราก็มันก็อยู่ในทรงที่แบบเราคิดว่า เขามีโอกาสกลับมาได้อะไรเงี้ย
อืม
หุ้นกลุ่มหนึ่งที่เราเข้าไปดูกลุ่มแรกๆเลยคือหุ้นกลุ่มที่เป็นกลุ่มท่องเที่ยว แล้วก็
อืม
มันเหมือนสวนทางเนาะคือเขาก็หนีจากท่องเที่ยวออกมาใช่ป่ะ แต่ต้องบอกว่าท่องเที่ยวไม่ใช่ทุกตัวนะที่พี่สวนทางเข้าไปแล้วจะได้แล้วจะ
ใช่ใช่ใช่
work อะไรเงี้ยคือ
อืม
แต่ท่องเที่ยวกลุ่มหนึ่งอ่ะที่พี่สวนทางเข้าไปแล้วมัน work เนี่ยคือ
ครับ
กลุ่มที่เป็นกลุ่มเรือสำราญ ก็คือเรือแบบ
อืม
cruise อะไรเงี้ยของต่างประเทศเนี่ยคือหุ้นกลุ่มนั้นมันลงมา 80% เลย คือลงมาจากจุดข้างบนอ่ะ
โอ้ ครับ
80% จากยอดอะไรเงี้ยหุ้นหลายๆตัวนะลงมาจาก60เหลือ15อะไรเงี้ยคือเราก็บอกว่าเฮ้ย
อืม ครับ
ถ้าเกิดว่า หุ้นกลุ่มเนี้ย มันรอดในวิกฤตเนี้ย มัน valuation ไม่ใช่แบบนี้แล้วพี่ก็ดูว่า พี่ก็พิจารณาหลายๆอย่างละมันมีการเพิ่มทุนได้มันมีโอกาสที่แบบว่า มันจะมีข่าวดีบางอย่าง ในวิกฤตโควิดนี้อะไรเงี้ย
อืม ครับ
เพราะช่วงนั้นมันข่าวมัน worse จริงๆขอต้องการแค่ข่าวดีบางอย่างเนี่ย หุ้นมันก็จะตอบสนองได้อะไรเงี้ยครับ พี่ก็
อืม
เลยเอาย้ายเนี่ย หุ้นบางตัวที่พี่ซื้อมาคือพี่ถือโฮมโปรนี่พี่ถือมา16ปี17ปีถือมาเนี่ย
โฮมโปร อืม
มาได้ขายวันเนี้ยคือเราก็ขายคือเราไม่ได้ขาย17บาทเนาะเราไปขาย9บาท10บาท ขายหมดเลยคือแบบรวดเลยคือแบบแล้วเราก็เอาหุ้นกลุ่มเนี้ย หุ้นโฮมโปรเนี่ยเอาไปซื้อ เนี่ยกระจายไปซื้อในหุ้นต่างประเทศหลายๆตัวก็ไม่ใช่ซื้อแบบคือจำราน 100% นะก็คือกระจายกระจายกระจายแล้วก็ หลายๆตัวเนี่ยพี่บอกไว้เลยว่าหลายๆตัวเนี่ยมันเหมือนตามที่เราคิดเลยคือคล้ายๆว่ามันด้วยความโชคดีด้วยแหละเอาจริงๆแล้วคือเราเหมือนเราตั้งแผนไว้ใช่ป่ะเราตั้งสมมติฐานไว้ว่า
อืม ครับ
เฮ้ยมันจะต้องมีข่าวดีบางอย่างเกิดขึ้นนะอะไรเงี้ยในวิกฤต
อืม
โควิดซึ่งโควิดมันเป็นอะไรพลิกแกว่งไงข่าวดีข่าวร้ายผสมไปสลับไปสลับมาคือพอเราซื้อปุ๊บเนี่ยมันมีข่าวดีเกิดขึ้นหลายๆอันเช่นบอกว่าเฮ้ยมันเริ่มมีพี่ก็จำไม่ค่อยได้เนอะมันก็เริ่มมี
อืมอืม
trial มั้งหรืออะไรสักอย่างในช่วงแรกๆ
อืม
หุ้นมันก็ตอบสนองค่อนข้างดีแล้วมันก็
ครับ
ขึ้นมาจากตำแหน่งที่เราพี่ซื้อประมาณแบบ 100% อะไรเงี้ยในเวลาแป๊บหนึ่ง
อืม
เราก็ขายใช่ป่ะแล้วเราก็เหมือนเราตั้งขายได้เหมือนกันไอ้ทุกครั้งเนี่ยพี่บอกได้เลยว่า
อืม
การไปลงทุนอะไรใหม่ๆเนี่ยใน area ใหม่ๆเนี่ยเราจำเป็นจะต้องหา winner แรกๆให้เจอให้เร็วอะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็ พอเรามี winner แรกๆเจอเร็วแล้วเนี่ย เราจะเริ่มแบบ มีความมั่นใจละ
ครับ
พอเราเริ่มมีความมั่นใจเนี่ยเราจะเริ่ม ทนสภาวะบางอย่างได้คือคล้ายๆกับว่า หุ้นเนี่ยมันไม่ใช่ว่ามัน จะให้รางวัลกับทุกคนทุกคนอ่ะ
อืม
มันต้องให้รางวัลกับคนที่มีความรู้ดีกว่าหรือว่าทนมากกว่าคนอื่นนะครับ
อืม อืม
ก็จริงๆแล้วผมขอเสริมว่าผมค่อนข้างจะเห็นด้วยกับประเด็นนี้มากเลยนะว่าจริงๆแล้วหุ้นมันเป็นสินทรัพย์ที่ให้ผลตอบแทนเป็นพิเศษกับคนที่มีความพยายามมากกว่าเพราะว่า ผมว่าอันนี้มันคือเสน่ห์ของหุ้นเลยคือถ้าหลายคนลงทุนในตราสารหนี้ด้วยเนี่ยจะเห็นว่าไม่ว่าคุณจะมีความรู้คือความจริงมันก็ต้องใช้ความรู้เหมือนกันนะลงทุนในตราสารหนี้แต่ถ้าความรู้ไม่ได้แตกต่างกันมากมันก็จะฟิกผลตอบแทนแล้วโอเคตราสารหนี้นี่ให้ผลตอบแทน 3% 4% อะไรเงี้ยซึ่งมันไม่เหมือนหุ้นที่มันต้องใช้ความรู้ความพยายามในการทุ่มเทไปค่อนข้างจะเยอะนะครับซึ่งผมคิดว่ามันเป็น เสน่ห์ของตลาดหุ้นมากๆนะผมก็เข้าตลาดหุ้นด้วยความรู้สึกแบบนี้แหละผมรู้สึกว่าถ้าเราขยันอ่านให้มากพอนะครับเราก็จะสามารถหาเงินจากมันได้มากนะครับซึ่งอันนี้เป็นช่วงสุดท้ายแล้วนะครับเดี๋ยวผม
อืม
ขอแชร์ประสบการณ์เล็กๆเกี่ยวกับการใช้ พูดถึงเว็บบอร์ดไทย VI หน่อยละกันนะครับเพราะว่าครั้งที่แล้วเนี่ยพี่หลินก็พูดไปแล้วเนอะว่าพี่หลินก็เข้าตลาดมาด้วยเว็บบอร์ดไทย VI นะครับตัวผมเองเนี่ยก็เริ่มต้นเข้าตลาดมากับเว็บบอร์ดไทย
อืม
VI เหมือนกันเพราะว่ายุคนั้นเนี่ยยุคผมเนี่ยตอนที่เข้าตลาดหุ้นก็คือ7ปีที่แล้วเนี่ยเพจหุ้นเนี่ยไม่เยอะนะครับก็คือเพจหุ้นส่วนใหญ่จะเป็นเพจเล็กๆประมาณ 1,000 กว่าไลค์ซึ่งมันจะเป็นเพจแบบส่วนใหญ่จะเป็นเพจกราฟหรือว่าเพจพื้นฐานที่บางทีก็เป็นข่าวหุ้นอะไรอย่างเงี้ยที่เราก็ไม่ค่อยมั่นใจเนอะแล้วมันก็จะมีแหล่งข้อมูลก็จะมีสินธรก็คือแบบพี่หลินเลยเหมือนอยู่ในยุคเดียวกันซึ่งสินธรนะใครทันยุคแรกๆมันจะมีการออกมาปั่นหุ้นแบบพรุ่งนี้ซื้ออะไรหุ้นนี้นะอะไรอย่างเงี้ยหุ้นนางฟ้าใครจำได้หุ้นนางฟ้านางฟ้า
ครับ อืม
VIP อะไรก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยแต่พอเรามาเข้าในตัวไทย VI เนี่ยเราชอบมากเลยเพราะว่าหนึ่งคือการเก็บค่าสมาชิกอ่ะมันเป็นการสกรีนคนไปได้เยอะเหมือนกันแล้วก็ข้างในเนี่ยผมชอบมากเวลามันจะมี
อืม
value comment อ่ะคอมเมนต์ที่ให้ข้อมูลละเอียดมากหรือวิเคราะห์มาละเอียดมากถึงแม้ว่าหลายครั้งเนี่ยเราก็ดูรู้ว่าเขาน่าจะมี
อืมอืม
position ในหุ้นนี้แหละเขาน่าจะถือหุ้นนี้แหละอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็ต้องตัด
มีไบแอส
opinion นั้นออกแล้วเราก็ต้องเข้าไปดูว่า มันมีข้อเท็จจริงอะไรบ้างที่เขาหามาบางทีการที่เขาติดตามหุ้นนี้เนี่ยเขาก็ศึกษาหุ้นลึกเป็นพิเศษแล้วก็ไปถึงข้อมูลที่บางทีเราก็ไม่ได้เจอเนาะนะครับก็อันนี้เป็นมุมมองของผมต่อเว็บบอร์ดไทย VI เพราะว่าพี่หลินอุตส่าห์มานะครับก็อย่างที่บอกไปว่าตอนนี้เว็บบอร์ดไทย VI มีตัว Try ฟรี 30 วันนะ ลองเข้าไปใช้บริการก่อนได้ ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องใช้นะครับ สามารถยกเลิกได้ตลอดเวลา อย่างที่บอกนะครับว่ารายได้ทั้งหมดหลังหักค่าใช้จ่ายแล้วเนี่ยไม่ได้เอากำไรเข้าองค์กรเลยนะครับ เป็นมูลนิธิก็คือตอบแทนสังคมเป็น 100% นะครับ 100% เต็มดังนั้นพี่หลินบอกไปแล้วว่าเราบริจาคให้กับองค์กรต่างๆที่คัดเลือกโดยนักลงทุน VI แล้วนะ VI เนี่ยเวลาจะทำบุญจะบริจาคเนี่ยไม่ใช่เสิร์ช Google เจอแล้วก็โอนนะครับ เราลงพื้นที่เราเข้าไปร่วมกิจกรรม เราเข้าไปคุยกับผู้พัฒนาองค์กรที่ต้องการเงินต่างๆ แล้วพยายามจะทำทุกอย่างให้ยั่งยืน ดังนั้นเนี่ยการสมัครสมาชิกของคุณน่ะได้ทั้งความรู้แล้วก็ได้ทั้งการตอบแทนเพื่อสังคมด้วยนะครับ ยังไงใครสนใจก็เข้าไปได้ที่ thaivi.org นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณพี่หลินมากๆนะครับ
ครับ
ปั้นครั้งหน้าเป็นตาเธอจะต้องเล่าประสบการณ์เกี่ยวกับเว็บบอร์ดบ้างนะครับ ดังนั้นเธอตัดระหว่างนี้เธอก็เตรียมเวลาให้1อาทิตย์ไปนอนคิดนะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะครับ
ได้เลยครับ ได้
แล้วอย่าลืมเรายังมีอีก2เทปที่จะได้คุยกับพี่หลินต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย thaivi สมาคมนักลงทุนเน้นคุณค่าประเทศไทย สารานุกรมหุ้นรายตัวของประเทศไทยที่ก่อตั้งมาตั้งแต่ปี 2002 แหล่งรวบรวมความรู้รอบด้านเกี่ยวกับหุ้น เหมาะทั้งมือเก่ามือใหม่ สมัครวันนี้ทดลองใช้ฟรี 1 เดือนเต็ม และพิเศษสุด กำไรทุกบาททุกสตางค์มอบให้การกุศล แค่ร่วมมาเป็นส่วนหนึ่งของ thaivi ก็ได้ทั้งความรู้และได้แบ่งปันให้กับสังคม สมัครสมาชิกเลยได้ที่ www.thaivi.org อย่าลืมกดติดตามลงทุนศาสตร์ในช่องทาง PODCAST player ที่คุณใช้ แล้วกลับมาปลุกความเป็นนักลงทุนกันใหม่ในลงทุนศาสตร์ PODCAST